ในวัย 37 ย่าง 38 ปี สามเอ ไก่ย่างห้าดาวยิม ยังคงยืนหยัดเป็นสุดยอดนักมวยไทยระดับตำนาน ที่ปัจจุบันยังถือครองเข็มขัดแชมป์โลกของ ONE Championship ถึง 2 เส้น ทั้งในรูปแบบ muaythai และคิกบ็อกซิ่ง ด้วยเพลงแข้งซ้ายที่ร้อนแรงประดุจเปลวไฟ จนได้รับฉายาว่า ซ้ายไฟลามทุ่ง บวกกับการดูแลสภาพร่างกายเป็นอย่างดี จึงทำให้ สามเอ ยืนระยะอยู่ในวงการมวยไทย ยาวนานกว่า 3 ทศวรรษ มวยเด็ด789 มีเรื่องราวเส้นทางของ สามเอ ไก่ย่าง 5 ดาว แชมป์โลกคุณภาพคับแก้ว ที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า อายุเป็นเพียงตัวเลขมาฝากทุกคน ก่อนรับชมคลิป ฝากกดไลค์หรือ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรามวยเด็ด789 สามเอ มีชื่อจริงว่านายวัชลิต จวบลำ ชื่อเล่นเอ เกิดเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2526 ภูมิลำเนาเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ พื้นฐานครอบครัวมีฐานะยากจน จึงทำให้ สามเอ มีความคิดอยากช่วยแบ่งเบาภาระทางบ้านตั้งแต่เป็นเด็กน้อย กระทั่งวันหนึ่งตอน สามเอ อายุได้ 9 ขวบ เขาผ่านไปเห็นแถวบ้านจัดมวยงานวัด และมีเปิดรับสมัครหนูน้อยขึ้นชกบนเวที สามเอ จึงไม่รอช้ารีบไปเปรียบมวย ทั้งที่ไม่เคยฝึกฝนทักษะมวยไทยมาก่อนเลยในชีวิต แต่ สามเอ ก็ไม่กลัวขึ้นไปตะบันคู่ชกบนเวที โดยใช้ชื่อว่า สามเอ ลูกหนองเพชร แลกเงินค่าตัวครั้งแรกเพียง 100 บาท แม้ตอนนั้นครอบครัวจะไม่ได้อยากให้ลูกชายเจ็บตัว แต่เพราะใจมันรัก และอยากใช้วิชา muaythai เพื่อหาเลี้ยงตัวเองในวันข้างหน้า สามเอ จึงขอพ่อแม่ต่อยมวยต่อไป ต่อมา สามเอ ได้เข้าไปอยู่ในค่ายทอรัตนเกียรติ เปลี่ยนสีเสื้อเป็น สามเอ ทอรัตนเกียรติ ฝีมือก็เริ่มกล้าแกร่งตามประสบการณ์ จนต่อยมวยภูธรอย่างเดียวไม่ได้แล้ว ต้องเข้ามาวาดลวดลายต่อในเมืองกรุง สามเอ มีจุดเด่นคือเป็นมวยซ้ายที่ออกแข้งได้หนักแรง เคยประจันหน้ากับมวยดังมากมาย อาทิเช่น ซุปเปอร์แบงค์ มรัตนบัณฑิต ขวัญข้าว มรัตนบัณฑิต พรเสน่ห์ สิทธิ์มนชัย ปกรณ์ศักดิ์โยธิน รุ่งเรืองเล็กลูกพระบาท การชัยแฟร์เทค ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า แสงมณีสอเทียนโพ พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ ก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมี โพแก้วฝนจางชลบุรี เกียรติประวัติที่ผ่านมา สามเอ เคยเป็นแชมป์มากมาย อาทิเช่น แชมป์ 115 ปอนด์ลุมพินี แชมป์ประเทศไทยรุ่น 115 ปอนด์ แชมป์ประเทศไทยรุ่น 118 ปอนด์ แชมป์ 122 ปอนด์ลุมพินี โดยป้องกันตำแหน่งได้ถึง 4 ครั้ง แชมป์ประเทศไทยรุ่น 126 ปอนด์ แชมป์มวยรอบโตโยต้ามาราธอนรุ่น 126 ปอนด์ และแชมป์ WBC muaythai รุ่น 132 ปอนด์ นอกจากนี้ยังเคยได้รางวัลยอดมวยอีก 3 สถาบัน ได้แก่ของการกีฬาแห่งประเทศไทย ของเวทีมวยลุมพินี และของสยามกีฬาอวอร์ด แต่ทว่าช่วงชีวิตหนึ่งของ สามเอ ก็เคยเจอกับมรสุมเหมือนกัน เนื่องจากค่ายเดิมไม่มีเทรนเนอร์ ไม่มีคู่ปล้ำคู่ซ้อม ประกอบกับร่างกาย เริ่มเจอปัญหาเจ็บเรื้อรัง ทำให้ สามเอ ต้องหยุดพักชกมวยไประยะหนึ่ง และหาเลี้ยงชีพด้วยการทำงานรับเหมาก่อสร้าง และค่าแรงวันละไม่กี่บาทเพื่อเลี้ยงปากท้อง ต้องยอมลำบากตื่นตี 4:30 นั่งรถเมล์ไปทำงานเลิก 3 ทุ่ม ก่อนจะได้รับโอกาสพลิกชีวิตจากดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์และทางโปรโมเตอร์เพชรยินดี อย่างเสี่ยเนาเสี่ยโบ๊ทชุบชีวิตใหม่ กลายเป็น สามเอ ไก่ย่าง 5 ดาว จากนั้นต่อมา สามเอ ได้ตัดสินใจเลิกชก muaythai ภายในประเทศ และย้ายไปทำงานเป็นครูสอน muaythai อยู่ที่อีวอฟยิมประเทศสิงคโปร์ กระทั่งได้รับโอกาสชักชวนจากเดชดำรงสออำนวยสิริโชคให้กลับมาต่อย muaythai อีกครั้งในศึกวัน สามเอ จึงไม่รอช้าที่จะกลับมา ก่อนผงาดคว้าเข็มขัดแชมป์โลก ONE Championship muaythai รุ่นฟลายเวทเป็นคนแรกของรายการ แม้ต่อมาจะเสียตำแหน่งให้โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ แต่ก็เป็นเพราะ สามเอ ต่อยในเวทที่ค่อนข้างใหญ่กว่าเวทถนัดของตัวเอง เขาจึงตัดสินใจลดพิกัดลงมาต่อยในรุ่น 125 ปอนด์ และในน้ำหนักดังกล่าว สามเอ ก็กลายเป็นยอดนักสู้ไร้เทียมทาน เพราะเขาสามารถกระชากทั้งแชมป์โลก muaythai และแชมป์คิกบ็อกซิ่งของ ONE Championship มาพาดบ่าได้ถึง 2 เส้น ทั้งที่อายุปาเข้าไป 37 ปีแล้ว แต่ก็ยังเป็นจอมเก๋าที่ใครก็กินยากเหลือเกิน กลายเป็นแบบอย่างแก่นักมวยไทยรุ่นหลังที่อยากประสบความสำเร็จ ต้องทำแบบอย่าง สามเอ ที่แม้จะแก่แต่ก็ยังเก๋าขั้นสุด และนี่ก็คือเรื่องราวของ สามเอ ไก่ย่าง 5 ดาว เพื่อนๆ สนใจประวัติด้านไหนของวงการมวย หรือประวัตินักมวยคนไหน คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ และหากผิดพลาดประการใด ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วย และอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรามวยเด็ด789